อืม
นี่คือหางตัวผู้เกาะนอนอย่างเดียว ที่ตัวแม่ฟักไข่ มันก็ตอนแรกมันก็รับอยู่ เก็บไว้เหมือนเขามันเขามันก็แห้งแห้ง นี่คือรังตัวแม่ครับ กิ่งศูนย์ได้ศูนย์ ตัวใหม่ๆแปลงได้ประเมินมันเขียวอยู่ ยางก็เขียวอยู่
อืม
คือว่า มันเป็นเรื่องที่ว่า น่าสนใจที่สุดคือฝีมือของสัตว์ ทำสิ่งที่ว่าคนทำมาได้ ชื่นชมในความสามารถของนก มือก็มีมีแต่ปาก เอาปากสาน จุดเนาะตามอำเภอตามหมู่บ้านบ้านไหลกว้างก็ไป มันจะมีอยู่สามอย่างเนาะ ตัวปู้หางตัวปู้ ไปเกาะหนอนอย่างเดียว และตัวแม่ หางตัวแม่ไว้วางไข่ และแหมยางมีสองจั้นสามว่า ซื้อมาขาย ขอมาซื้อ
อืม
เพราะมันหายากมันมีเยอะจริงแต่เอายากยากมากๆก็มี
อืม เอา
อันหนึ่งประมาณสองร้อยก็มี
อืม
มัดอย่างเดียวมัดแขวน
อืม